สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีกรกฎ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ งานเข้ามาเยอะนะคะ จนทำให้คุณหัวหมุนเลยทีเดียวค่ะ ไม่มีเวลาว่างในการที่จะไปโฟกัสอย่างอื่นเลย และเพื่อนร่วมงานก็ไม่สามารถช่วยงานคุณได้ เพราะเพื่อนร่วมงานเองงานก็ล้นมือมากเลยค่ะ หัวหน้างานก็คอยจับตาดูการทำงานของคุณเป็นอย่างมาก ดังนั้นงานแต่ละชิ้นที่คุณทำควรทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ ถ้าผลงานออกมาดีก็มีเกณฑ์ที่หัวหน้างานจะเพิ่มเงินเดือน หรือเพิ่มโบนัสให้คุณค่ะ ชาวราศีกรกฎที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานนะคะ แต่คุณอาจจะต้องไปสัมภาษณ์หลายที่หน่อยกว่าจะได้งานค่ะ ถ้าคุณสมัครบริษัทที่มีเพื่อนแนะนำโอกาสได้ยิ่งมากค่ะ และมีโอกาสที่บริษัทเก่าๆที่คุณเคยทำจะชวนคุณกลับไปทำงานอีกครั้ง คุณอาจจะต้องชั่งใจว่าตัวคุณเองชอบงานลักษณะไหนมากกว่ากันนะคะ ส่วนชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างวุ่นวาย มีปัญหาให้คุณแก้ยิบย่อยตลอดทั้งเดือน ประกอบกับคู่แข่งทางธุรกิจก็มากขึ้น ทำให้ธุรกิจของคุณต้องมีการปรับตัว แต่ไม่อยากให้คุณกังวล เพราะการตัดสินใจของคุณจะไปได้ถูกทางค่ะ การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ รายรับกับรายจ่ายพอๆกัน จนทำให้ไม่ค่อยมีเงินเก็บมากนัก ประกอบกับคนสนิทมาหยิบยืมเงิน ซึ่งถ้าให้ยืมโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงมากนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ อาจมีเรื่องให้คุณอึดอัดใจบ้าง น้อยใจบ้าง แต่ถ้า แต่ถ้าคุณทั้งคู่ พยายามหาสมดุลของความสัมพันธ์ให้เจอ ทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้มักมีเจ้าของอยู่แล้ว เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจมากกว่าค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีกรกฎระวังเกี่ยวกับการปวดหลัง ถ้าชาวราศีกรกฎได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระประธานนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ